เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
Toyota Hilux Travo E อยู่ยากแล้วเมื่อเจอคู่แข่งจากแดนมังกร สเปคดีกว่า MG MAXUS eTerron เก้า สวัสดีครับเพื่อนๆ ตลาดกระบะไฟฟ้าในไทยกำลังร้อนแรงกว่าที่เคย และปลายปีนี้การแข่งขันจะยิ่งดุเดือดขึ้นไปอีก เพราะหลังจาก Toyota ชิงเปิดตัว Hilux Travo E ไปก่อน คราวนี้ถึงตาของ MG ที่เตรียมสร้างสีสันครั้งใหญ่ ด้วยการนำ MG MAXUS eTerron เก้า มาเผยโฉมในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดกับ Travo E ในตอนนี้ ทั้งด้านแรงม้า เทคโนโลยี และภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัยกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัด MG MAXUS eTerron เก้า เป็นกระบะไฟฟ้าที่ถูกพัฒนามาเป็น อี วี โดยแท้ เปิดตัวในยุโรปครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ และได้รับเสียงตอบรับดีจากความแรงระดับรถสปอร์ต ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้า หน้ากำลัง ร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า หลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า เร่งศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน ห้าจุดแปด วินาที พร้อมประสิทธิภาพการลากจูงสูงสุด สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งถือว่าแรงกว่าคู่แข่งสายตรง อย่าง Hilux Travo E แบบไม่ต้องลุ้น และยังให้ความลื่นไหลของการขับขี่มากกว่า ด้วยโครงสร้างตัวถังแบบ Semi Monocoque ที่ใช้เหล็ก Ultra High Strength ช่วยให้การทรงตัวยามใช้งานจริง มีความแน่น เงียบ และนิ่งคล้ายรถนั่งมากกว่ากระบะทั่วไป ด้านแบตเตอรี่ใช้แบบ แอล เอฟ พี ขนาดใหญ่ถึง ร้อยสอง กิโลวัตต์อาวเคลมวิ่งไกลได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุด ร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาราว สี่สิบ นาที พร้อมฟังก์ชัน วี ทู แอล ทั้งด้านหน้า และด้านท้าย รองรับการจ่ายไฟรวมสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ใช้งานเครื่องมือไฟฟ้าหรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้สบายกว่าเดิม ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ eTerron เก้า กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้กระบะไฟฟ้าที่มองหาทั้งพลังและความอเนกประสงค์ในคันเดียว งานออกแบบภายนอกมาในสไตล์ New Electrified Mecha แบบรถ อี วี แท้ๆ กระจังหน้าทึบ โลโก้ Maxus ขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้า Full แอล อี ดี และเส้น ดี อาร์ แอล รูปตัว C ทั้งสองด้าน เพิ่มความดุดันทันสมัย ช่วงฝากระโปรงหน้ามีช่องเก็บของแบบ frunk ที่จุได้ถึง สองร้อยสามสิบหก ลิตร ส่วนท้ายกระบะเป็นระบบไฟฟ้า และยังสามารถเปิดผนังด้านหลังห้องโดยสาร เพื่อวางของยาวได้สูงสุด สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตร ตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการพื้นที่บรรทุกแบบยืดหยุ่น ห้องโดยสารก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ให้ความรู้สึกเหมือน SUV พรีเมียมมากกว่ากระบะ โดยโทนสี two-tone เบาะหนังบุนนุ่ม เบาะคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบนวดและระบายอากาศ และยังสามารถปรับเบาะคู่หน้าให้เอนราบ จนต่อกับเบาะหลังกลายเป็นพื้นที่นอนได้จริง หน้าจอคู่ขนาดใหญ่ พร้อมพวงมาลัย D-shape และแท่นชาร์จไร้สาย สอง จุด ใส่พื้นที่เก็บของกระจายทั่วทั้งคันกว่า ยี่สิบ ตำแหน่ง ช่วยให้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวกกว่ากระบะทั่วไป นอกจากนี้ยังมีระบบขับขี่ All Terrain System หรือ เอ ที เอส ให้เลือกทั้ง Normal Mud Sand และโหมดปรับแต่งเองสำหรับพวงมาลัย แรงมอเตอร์ เสถียรภาพ และการชาร์จพลังงานกลับ ตัวรถใช้ช่วงล่าง Multi-Link พร้อมถุงลมปรับระดับ ที่สามารถลดความสูงท้ายรถได้ หกสิบ มิลลิเมตร รองรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุด หกร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ถือว่าผสมความนุ่มสบายแบบรถผู้บริโภคทั่วไป กับความแข็งแรงของกระบะได้อย่างลงตัว ทั้งหมดนี้ทำให้ MG MAXUS eTerron เก้า กลายเป็นตัวเต็งที่จะมาป่วนตลาดกระบะไฟฟ้าไทยแบบเต็มตัว โดยเฉพาะยิ่งเมื่อนำไปเทียบกับ Toyota Hilux Travo E ที่เน้นแนวใช้งานแบบกระบะดั้งเดิมมากกว่า แต่ MG มาในภาพลักษณ์พรีเมียมล้ำสมัย พร้อมสเปคและแรงม้าที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน เหลือเพียงต้องลุ้นว่าราคาเปิดตัวในไทยจะมาแรงแค่ไหน ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินการแข่งขันในตลาดนี้แบบชี้เป็นชี้ตายอย่างแน่นอน และคำตอบทั้งหมดจะเฉลยในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ